ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ สนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ คลิปนี้เราจะไปทำ quest กับผู้ส่งข่าวสารแห่งคาเบออนนะครับรูบิน ซึ่งอันนี้เป็น quest กิจกรรมนะครับ รูบินเนี่ยเขาจะโผล่มาที่เวเรีย กับที่ไฮเดล ทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อน จะได้ทราบกันนะว่า อ๋อโอเค ถ้าเกิดมาเวเรียแบบของช่องผมแล้วเนี่ย ไม่เจอ อ่า ให้ไปดูที่ ไฮเดลนะครับ ให้ไปดูที่ไฮเดล โดยจุดที่เอ่อน้องจะปรากฏตัวเนี่ยจะอยู่ข้างๆราล่านะครับ อ่า จะอยู่บริเวณนี้ อ่ะโอเค quest ของรูบินถามว่าทำไมควรทำ เพราะมันจะได้ฉายา นะครับ เขาจะให้ฉายาแล้วก็จะได้เป็นกล่องของขวัญ จริงๆ quest ไม่ได้มีอะไรเลยครับ เพียงแค่เขามาส่งข่าวว่ากำลังจะเกิดงานเลี้ยงที่คาเฟออนขึ้นนะ นี่เขาบอกมาเพื่อส่งข่าวสารพิเศษนะ อีกไม่นานเนี่ยจะมีงานใหญ่ที่คาเฟออน แล้วก็มีผู้คนมากมายมารวมตัวกัน ยังไงก็อยากจะเชิญท่านนักผจญภัยเนี่ยไปเข้าร่วมงานดังกล่าว โดย quest ดังกล่าวเป็น quest ซ้ำรายสัปดาห์ และจะมีการ reset ทุกวันในวันพฤหัส แต่ว่าไอตัวฉายาเนี่ยจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เป็น quest ที่ได้ครั้งเดียว ทีนี้ในตัวเอ่อ quest ตระกูลเนี่ยเขาบอกว่ามันได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ก็ตรงที่อันนี้บอกเนาะ นั่นหมายความว่า สัปดาห์นี้เพื่อนๆทำไปแล้ว สัปดาห์หน้าเพื่อนๆทำอีก ก็จะได้ของรางวัลมาแต่ฉายาได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ฉายาเนี่ยจะได้ในวันที่ ยี่สิบ ธันวานะ อ่ะ โอเค ข้าขอฝากของท่านไปบอกแก่คนอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเชียวละเรียบร้อยนะครับ quest ไม่มีอะไรเลย quest มีแค่นี้นะครับ นี่แล้วก็จะได้ อ่า ท่านได้รับฉายาคาเฟออน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะก็ฉายานี้อย่างที่บอกครับ จะได้หลังวันที่ ยี่สิบ ธันวาเนาะ ทีนี้ไอตัว item อ่ะ ถ้าเราเปิดชึบ เราก็จะได้เป็นกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพนะครับ อ่า แล้วก็เป็นอันนี้กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพเช่นกัน สุดท้ายก็จะเป็นห่อผ้าอันหรูหรานะ ห่อผ้าหรูหราเนี่ยก็จะสุ่มเป็นหนังสือแห่งโอมุตคือพูดง่ายของมันแบบของมัน ไม่ได้ว้าวซ่าหรอก แต่ว่า มันเป็นแบบเอามาสุ่มเล่นอย่างเงี้ยนะครับ อืม เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ อ่ะ เราจะได้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมคำแนะนำบาร์กอะไรเงี้ย เราจะได้ทั้งหมดเลย มันก็จะเข้าตัว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบนี้ คือทุกสัปดาห์มารับนะครับ ของมันไม่ได้ ว้าวอะไรมากหรอกแต่ก็ นึกออกไหมมันของฟรีได้ฟรีคำแนะนำบงคำแนะนำบ้าอย่างเงี้ยเอาไปตีบวกประดงประดับ ตีบวกเอ่อของที่คุณพยายามจะตีเนี่ยมันก็ลดระยะเวลาลงไปได้นะยังไงก็อย่าลืมมาทำกันนะครับกับ quest ลูบินผู้ส่งเอ่อผู้ส่งข่าวสารแห่งคาเฟออน quest นี้ทำง่ายนะครับ จำไว้นะเวเลียนะครับจะอยู่ที่เวเลียและไฮเดลน้องจะยืนอยู่แค่สี่ชั่วโมงแต่ละเมืองสลับไปสลับมา เพื่อนๆก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าอย่าลืมมาทำกันนะ